ยังไม่เหรอรอ
กดละ
รอพี่ไอ้เลย
ก็ว่าอยู่ สีอะไรดีวะ เอาสีที่มัน dark dark ไปดีกว่า
ตายกับเอิร์ธ เมื่อย
เอาแล้วไง
เฮ้ยแต่เอิร์ธเริ่มได้แล้ว
ไม่ได้วิชาอะไรมา
เฮ้ยเลือนมามั้ยล่ะ
เฮ้ยเดียวใครเล่นว่า
ใครใคร
เอาดิ
ไม่รู้มันไม่น่าใช่
เอิร์ธต่อย
น่าจะเจ้าของตัว
โอ้ยเหี้ยตัวผิดตัวผิด
เอาเฮ้ย
แต่บอกนะเป็นไอ้เหี้ยเอ้ยแบงค์แล้วเราทำไงต่อกดนี่เลยเหรอ
เลือนนะ
เออกดโหลดไม่กดคลิกเข้าไปดิคลิกเข้าไปเออกดซ้ายล่างอ่ะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้วก็ เอาเหี้ยไม่ทันละ
ได้เดี๋ยวเริ่มได้ เราทิ้งได้ไม่เป็นไรมันไม่มีอะไรผิดแค่ว่าอันนี้มันสามสองบิตการทิ้ง
เอาเฮ้ย
โดดมั่วเลย
เอาโหลดยังไงวะเนี่ย
ไม่ต้องเออเดี๋ยวค่อยมึงปรับซ้ายล่างก่อนดิ
โอ้ยเหี้ย
ปรับนี่เหรอ
เออเออเห็น Windows หกสี่ป่ะเออ
แล้วก็
เอ้าขวา
ดาวน์โหลดอ่ะ
โอเค แล้วก็
โหลดเสร็จยังเออคลิก ก็กดติดตั้งกันแหละมันเออ เออกดเลย มันจะให้รีเทียสอะออกเทียสเข้าใหม่
เลือดเต็มสนามเลยไง
ความติดติดเงาไงอ่ะ
เหี้ยเบิร์ดตาย
ไอ้นี่อ่ะชาโดอ่ะ
อะไรนะ
ชาโดอ่ะ
ชาโดเบดอะไรก็
ตาโด
ด้านล่าง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนึกว่าตาย
โดดกลาง
โอ้
อันที่สามอ่ะ
ถ้าไม่ยิงอย่างงี้ก็น่ามันเยอะ
ตรงกราฟิกแล้วก็ไอ้ใต้หลอด
เปิดน้อง
ใต้หลอดอันเดียว
ปิดเหรอ
ออกแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นพระจันทร์นี่หว่า
ปืนกูช้าขนาดนี้ยังยกอีกเหรอ ยกสี่เลยไหมไอ้เหี้ย
เนี่ยมันเล่นกระโดด
แล้วก็มา ไม่พิมพ์
ช้าจังวะ ช้ามันแหลกจังวะ
มันดูนะไอ้สัตว์
ก็ได้ปิด stream
มันดูนะไอ้เหี้ย
ผมดูพี่นัทเรียนคอมแดง
แดง
เปล่า ไปไม่ถึงไป
โอ้ย
เอาเฮ้ย
ไปเข้าปะเนี่ย
ไม่โดน
จุ่มตาย
ไปอยู่ตรงว่าสวยไป
เอาเฮ้ยกลาง
มาดูโอ
หาแว่นไม่เจอ
เอ้าพี่ฟอนพี่นะ ไม่ในทวิตอะ
ไอ้เหี้ย
เอ็นบวกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าเหี้ย
ตรงไหนวะ
ปืนเริ่มเบาแล้วตามลงตามลงแต่เข้าแต่เข้า
กลับเรากลับเราเฮ้ย
พระจันทร์นะไม่แน่ไม่พระจันทร์ก็ดีออไอ้แฮงค์แน่ๆสักตัว ลองเช็คเช็คดู
เนี่ยปืนพี่อ่ะ
พี่ติดก็ได้ทางนั้น อันนี้มันก็แหลกอยู่แล้ว
ยังไม่มันเลยว่ะ
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ลูกหมูสัตว์เนี่ย
มาโดดนะมาโดดนะ โอ้นัตวุฒิ
ปัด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 
กลางเนี้ยกลางเนี้ยทางซ้าย ทางซ้ายไปปะ
Connection lost.
อะไรวะ
มาละมาละมาละ
เย็ดไปแล้ว
อ๋อว่าอยู่ไอ้
เหี้ยกูนึกว่ากูเนี่ยกูหลุด
เออ
กล้วยเหรอ
อยู่นะ
เออ เหรอ
มาโดดมาโดดมาโดด
อยู่อยู่
เออก็ไม่อยู่
ก็ปิดเงาแล้ว
โอ้ย
ดีจัด
โอ้ยเหี้ยเอ้ยปืนยกไอ้สัตว์ขอแป๊บ เป็นอะไรวะปืนยกเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยกับพริบอัดหน้า
กลางเนี้ยกลางเนี้ยโอ้ยใครบอกเหี้ย
ไม่ตายวะสองเม็ด
ตาลงไป
โอ้ไม่ตายอีก
ดูสายยายังไง
แล้ว
เอาไอ้เหี้ย แต่ไม่ติด
โอ้
โดนเลย
มันยิงแล้วมันหน่วงไงไม่รู้อะลิงลิงกลางปัดลิงกลางเนี้ยเยอะ
ไอ้เหี้ยปืนยกเป็นเพราะเหี้ยอะไรวะเหี้ยจะรู้อยู่เลย
แม่งเอาเตาแรกก่อนสัตว์เอ้ย
โอ้โหใต้ถุนตัวนึงขวาเด้อ ขวายาว
เอ้ากดผิด
โอ้ยติดแล้ววะ โอ้ยติดแล้ววะ
ติดตัวกลมๆมาพี่นั่นแหละ
โอ้โหกลางขีดเดียวขวาไว้
เอ้า
เข้าไปเนี่ย ว่า
ฉันมันคนไม่ดี
โอ้ย
เฮียเล่นไม่ถนัดว่ะกดชิปอะ
โอ้โห
โอ้ขวาเฮีย
จะแรงกันไปไหนวะไอ้เหี้ย
อ๋อมันถึงปืน
จะได้อะไรล่ะทีเนี้ย รถเหรอ
ไปตัวไหน
ให้ไล่ให้ไล่
โอ้
โอ้โหเอหนึ่ง
เหี้ย
Blue team win.